กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังอยู่เฮือนคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปขายของพี่น้องเอ้ย พักผ่อนก็เนาะไปหลายมื้อเลย ไปจนว่าสองสามคืนรวดพี่น้องเอ้ย ก็ได้ก็บ่พอปานใดดอกเพราะว่าอิหยังก็แพงเนาะทุกอย่างมีแต่แนวแพงๆ จังว่าเฮาก็ลงทุนบ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง หลังจากหดหัวหดสวนมาแล้วเนาะ นี่เผาหนู โอ๊ยเปิดกล้องหลัง ตอนนี้ก็ยังเผาหนูพี่น้องเอ้ยหนูท้องขาวหนูหนูป่าเด้อบ่แม่นหนูบ้านเด้อปะลุง หนูสามโตเลยพอ บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดกินเนาะ แต่ว่าแม่น้องแก้มบุ๋มสิปิ้งกินนี่แหละ ตอนนี้ก็ยังเผาหนูท้องขาวปะลุงเอ้ย นี่ตอนนี้ก็มาเก็บผักพี่น้อง เก็บผักไปใส่ขัวหนูเนาะพี่น้องเนาะ ผักก็หากะหดบ่ได้หดหลายมื้อแล้วปะลุงหากะหดแล้วบางใดนี่ ใบผักบัวบ่ได้ค่อยหลีจักเถื่อปะลุง หญ้าแหบหมูก็ขึ้นเพราะหญ้าแหบหมูเนาะ หญ้าแหบหมูก็หลายหลาย สวนก็บ่ได้ใหญ่ดอก สวนน้อยๆ <laughs> สวนน้อยๆเก็บปลูกพอได้ เก็บกินเนาะปะลุงเนาะ เก็บใส่ป่นใส่แจ่วเนาะ สวนน้อย แต่ว่าผักกาดเฮาก็ เก็บขันสมลายเถื่อแล้วได้ปะลุงเอ้ยแต่ว่าก็ยังลายคือเก่า แม่น้องแก้มบุ๋มก็หว่าน เอาในมันมาแต่นำแม่ใหญ่จื้นเนาะ มาหว่าน ปกตินี่สิ หญ้าเห็บหมูนี่สิบ่อยากมีปานใดปีนี้หลายปะลุงเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มสิปิ้งก้อยกินบ่หนูนี่ปิ้งลาบเอาบ่ จังสิแซ่บเนาะ เศษหมูดนี่แหละปะลุงเอ้ยปิ้งลาบนี่ ไผก็เคยได้กินบ่หนู โอ้ หนูนาพี่น้องเออ หนูโคก เอาลงหน้าลงหลัง ก็ขอโทษขออภัยเด้อ หนูท้องขาว ตอนนี้ยังเก็บผักอยู่ปะลุง เก็บผักไปลาบหนูเนาะไปปิ้งหนูลาบ เคยได้ยินบ่ปิ้งหนูลาบปะลุง <laughs> อืม มื้อนี้บรรยากาศก็ลมลมลมแต่เช้าอะลี ทั้งมีลมทั้งมีแดดนำเนาะ โอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้แม่น้องแก้มบุ๋มสิคั่วหนูพี่น้องนี่ นี่จ้า ไป เผาจนไหม้เลยปะลุงเอ้ย เก็บผักมาเรียบร้อยปะลุง สิลาบหนูเนาะแล้วก็ผักเก็บมาหลายๆกะสิคั่นส้มน้ำ หนูพอแก้มบุ๋มมามาแต่นาพุ่นแหละ สามตัวจ้า <laughs> หนูสามตัว ตัวหนึ่งสิบ่ใหญ่ปานใดปะลุงสิตัวน้อยๆนี่ ปกติเพิ่นน่ะมักขัวขัวหนูเนาะเฮาแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิบ่ขัวเฮาสิ ปิ้งแล้วมาลาบ มาป่นเอาเนาะ ปิ้งป่น ปิ้งลาบกินกับผักกาดพี่น้องก็แซ่บและอาหารบ้านเฮาเนาะ นี่บางคนอาจสิบ่กินก็มีพี่น้องเอ้ย แต่ว่า กินดูแล้วก็เบื่อคือว่าแหละเนาะ เพิ่นเอาเข้ามาเมื่อเช้านี้ สามตัวเลยจ้า นี่ ล้างผักต่อปะลุง ผักปลอดสารพิษบ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยปะลุงเอ้ย ปลูกธรรมชาติเนาะใส่แต่ฝุ่นไหม ปุ๋ยบ่ได้ใส่ เอาปิ้งแล้วสมมติว่า ลาบหนูเนาะ ปิ้งแล้วปิ้งแฮมๆเหลืองๆเฮาก็มาละมาผักเนาะปะลุง ผักแล้วก็ใส่ข้าวคั่วหัวหอม แซ่บปะลุงเอ้ย เราแม่น้องแก้มบุ๋มแบบคล้ายๆป่นนั่นแหละปะลุง มื้อนี้เฮาสิบ่คั่วเฮาสิ ลาบเอา นี่จ้าปิ้งสุกแล้วเนาะ ปิ้งสุกแล้วแม่น้องแก้มบุ๋มสิมาผักพี่น้อง สิมาผักลาบเนาะ ลาบหนู น้องเคยได้กินบ่ลาบหนู ลาบหนูท้องขาวพี่น้อง หนูป่าเด้อบ่แม่นหนูบ้านเด้อ หนูบ้านแม่น้องแก้มบุ๋มบ่กิน <laughs> วิธีวิธีผัก ผักแล้วเราก็ ใส่ข้าวคั่วหัวหอมใส่มะนาวเนาะพี่น้องเนาะ น้องก็เคยคือสิเคยได้กินอยู่ดอก เมาแต่แนวเบิ่งกล้องผ้าพันมือตัวเองเราพอแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ ผ้าพันมือบ่สิว่าหยังบ่สิว่าซะแล้ว นี่คือวิธีลาบหนูเด้อจ้า นี่ ตัวนี้คือใหญ่แท้เนาะลาบสองตัวพอบ่ ไปลาบมื้อแลงเนาะตัวนี้ ลาบให้มันแล้วเลยพี่น้อง คร้านเฮ็ดหลายเทื่อเนาะ ลาบแบ่งไว้กินเทื่อละน้อยเอา ถ้าเบิ่งตอนแม่น้องแก้มบุ๋มปรุงกันแล้วกันพี่น้องเอ้ย นี่จ้าวิธีลาบหนูเนาะแม่น้องแก้มบุ๋มเอาบักนาวลงไปแล้วบักพริกลงไปแล้วพี่น้อง ก็ยังแต่ ผงแซ่บผงนัวเนาะ นี่ พอ เพราะว่าเฮาปิ้งเฮาก็ใส่แป้งนัวแล้ว ข้าวคั่วบัดนี้ นี่คือลาบหนูเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วลงไป มักนัวใส่นัวพี่น้องนี่ข้าวคั่วก็เม็ดบากใหญ่ กิกกี้เป็นคนตำให้แม่ นี่จ้า ใส่หอมลงไปพี่น้อง พอดีเลยพอดีแบบว่าน้ำบ่หลายพอดี เข้มข้นเนาะ อืม ครกบักใหญ่จนสิเต็มครก <laughs> แล้วแล้วพี่น้องมากินนำกันเด้อสุขุสุคนสุบองสุบอน <laughs> ลาบหนูพี่น้องจ้านี่ ใส่ผักนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อืมแซ่บ แซ่บแห้งหลายเด้อจ้า อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม ผักกาดก็พอดีกินพี่น้อง เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี